สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ แต่วันนี้จะกลับนครแล้วนะคะ ก็เลยว่ามาเที่ยวทะเลสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะกลับกันแล้วนะคะ นี่หาดกะรน หาดกะรนภูเก็ต สวยมากค่ะ หาดกะรนภูเก็ตนะคะ สวยมากเลยค่ะ น้ำทะเลแบบสีฟ้า โอ้โห ฝรั่งก็ยังมีนะคะ ยังเยอะอยู่นะคะฝรั่ง มีฝรั่งมาอาบแดด